ตลาดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในประเทศไทยแม้จะเปิดเสรีการผลิตและการจำหน่ายสุราในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม แต่ปัจจุบันส่วนแบ่งการตลาดธุรกิจเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ของไทยยังถูกครองโดยสองบริษัทใหญ่เนื่องจากเป็นธุรกิจที่ต้องใช้เงินลงทุนสูงและกฎระเบียบเดิมที่รัฐกำหนดนั้นเป็นอุปสรรคต่อการเข้าสู่ตลาดของผู้ประกอบการรายย่อย คณะรัฐมนตรีจึงมีมติที่ประชุมในการอนุมัติหลักการแก้ไขกฎระเบียบเดิมจากกฎกระทรวงการอนุญาตผลิตสุราพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นกฎกระทรวงการผลิตสุราพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อส่งเสริมความสามารถในการแข่งขันของผู้ประกอบธุรกิจเกี่ยวกับสุรารวมทั้งปรับปรุงขั้นตอนวิธีการขออนุญาตสำหรับผู้ผลิตสุราให้สอดคล้องกับบริบทของธุรกิจอุตสาหกรรมการผลิตสุราในปัจจุบันให้มากขึ้นซึ่งกฎกระทรวงการผลิตสุราพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีสาระสำคัญคือการเปิดโอกาสให้ผู้ได้รับใบอนุญาตผลิตสุราแช่หรือสุรากลั่นชุมชนขนาดเล็กมาแล้วไม่น้อยกว่า หนึ่ง ปีและไม่เคยกระทำความผิดตามกฎหมายภาษีสรรพสามิตหรือเคยกระทำความผิดและพ้นโทษมาแล้วไม่น้อยกว่า หนึ่ง ปีสามารถขยายกำลังการผลิตเป็นระดับกลาง สำหรับผู้ผลิตเบียร์เพื่อขายณสถานที่ผลิตและโรงงานผลิตเบียร์ขนาดใหญ่ได้ยกเลิกการกำหนดทุนจดทะเบียนและกำลังการผลิตขั้นต่ำเพื่อเปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการรายย่อยสามารถผลิตสุราเพื่อจำหน่ายได้ภายใต้ข้อจำกัดที่ผ่อนคลายขึ้นแต่ยังคงต้องมีการควบคุมมาตรฐานอุตสาหกรรมและมาตรฐานความปลอดภัย นอกจากนี้ยังเปิดโอกาสให้บุคคลธรรมดาและนิติบุคคลผลิตสุราเพื่อบริโภคในครัวเรือนได้ผ่านการขอใบอนุญาตผลิตสุราภายในครัวเรือนโดยไม่เป็นเพื่อการค้าหรือแลกเปลี่ยนภายใต้เงื่อนไขที่ว่าต้องบรรลุนิติภาวะไม่น้อยกว่า ยี่สิบ ปีบริบูรณ์มีกำลังผลิตไม่เกิน สองร้อย ลิตรต่อปีสถานที่ผลิตมีความปลอดภัยและคุณภาพของสุราที่ผลิตต้องเป็นไปตามหลักสากลโดยมีกรมสรรพสามิตเป็นผู้ตรวจสอบ เรียกได้ว่ากฎกระทรวงดังกล่าวเป็นการผ่อนคลายความเข้มข้นของเงื่อนไขต่างๆให้มีความสอดคล้องกับยุคสมัยและธุรกิจอุตสาหกรรมการผลิตสุราในปัจจุบันอีกทั้งยังเพิ่มโอกาสเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันทางธุรกิจแก่ผู้ประกอบการรายย่อยและผู้ประกอบการหน้าใหม่ภายใต้การบริหารจัดเก็บภาษีและควบคุมคุณภาพมาตรฐานการผลิตสุราให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ